เนี่ยพี่น้อง ยานาง ยายจิ๋มสิมาตำยานางค่ะ สิแกงหน่อไม้สู่พี่สู่น้องกินค่ะยามเที่ยง อันนี้แม่นข้าวเบียร์ค่ะพี่น้องค่ะ เครื่องปั่นยายจิ๋มตาย <laughs> เลยสิได้ตำบ่พี่น้อง เดี๋ยวเฮามาตำกันค่ะ เฮามาตำยานางค่ะพี่น้อง เอาใส่ลงไปโลด อันนี้ข้าวเบียร์ ข้าวเหนียวที่เฮาแช่ไว้ค่ะพี่น้อง ตำ ตำโดนเติบอยู่พี่น้อง จั่งสิแหลก พี่น้อง ข้าวเบียร์กับใบยานางตำใส่กัน แล้วเฮาก็จั่งสิไปคั้นออกค่ะพี่น้อง กรองบัดนี้ แกงหน่อไม้ โอ้ย ปวดแขน เนี่ยพี่น้อง หน่อไม้ ยายจิ๋มก็สิมากรองน้ำยานางลงค่ะ คั้น กรองเอาค่ะพี่น้อง ยานางที่ยายจิ๋มตำบางหันล่ะ นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ย น้ำข้นดีขนาด ตำบักพริกใส่พี่น้อง ตะไคร้ ตะไคร้ทุบพี่น้อง มันจั่งหอม เดี๋ยว ชูรส นอผงจักหน่อย ขาดบ่ได้ น้ำปลาแดก บ่ได้ใส่น้ำปลาแดกนี่พี่น้อง โอ้ ซ้ำบ่แกงนี่เด้อ เดี๋ยวก็สิไปตั้งไฟค่ะ ตั้งบ่โดนดอกพี่น้องคันเฮาตั้งไว้โดนๆอันตั้งไฟโดนๆน้ำยานาง มันบ่เขียวพี่น้องค่ะ เดือดแล้วพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มสิมาแกงใส่ ผักรวมค่ะพี่น้อง นะ มีถั่วลันเตามีแครอทข้าวโพดพี่น้องค่ะ เดี๋ยว ใส่ผักรวมลงไปแล้วกัน ซีมเบิ่งพอดีแหละพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิมาใส่ ผักขา กับผักอีตู่ค่ะ แล้วล่ะพี่น้อง ไปแซ่บๆมันยายจิ๋มค่ะ สวัสดีค่ะ มาพี่น้อง มากินแกงหน่อไม้น้ำยายจิ๋ม อุ้ยพี่น้องเบิ่งน้ำได้นั่งยายจิ๋มเนี่ยล่ะ เขียวข้น มื้อนี้แกงใส่ผักรวมพี่น้อง มีข้าวโพด มีแครอท เม็ดถั่วลันเตาพี่น้องค่ะ ผักขา ผักอีตู่ เอาตำบักหุ่ง มาเป็นแจ่วนำค่ะ ตำบักหุ่งพร้อม ข้าวเหนียวคือเก่า มาสดหอนๆนำกันค่ะ พี่น้อง พู้นนะ น้ำยานางแม่ข้นข้นกับไอ้ มาพี่น้องมา หอมมือไอตัว กินย่ำสวยพี่น้อง แดดก็ฮ้อนฮ้อน แกงหน่อไม้กินย่ำสวย แซ่บขนาดแล้ว ปะปะปะ ขออนุญาตใส่มือพี่น้อง เอาใหม่หวานหวาน ทั้งหอนทั้งเผ็ด จ้าพี่น้อง ว่าหลงทีบไป แซ่บหลาย จักฮ้อนแดดจักเผ็ดบักพริกจักฮ้อนแกงหน่อไม้ <laughs> ปะโถพี่น้องเอ้ย แห้งแซ่บ แซ่บลงทีบไป ผักอีตู่ กินอาหารลาวๆเฮานี่แหละพี่น้อง อันนี้ทั้งหมดเนี่ยมีตั้งแต่มังสวิรัติ ตำบักหุ่งทั้งแกงหน่อไม้ ผักรวมนี่ก็แกงเข้ากันดีดีพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง ผักรวมนึกว่ามันจะบ่เข้ากันเด้อพี่น้อง เข้ากันดีดี ถั่วลันเตากับข้าวโพดมันใส่กันอยู่ กับหน่อไม้ แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ เอามื้อนี้ก็ไว้แค่นี้ก็ได้ค่ะพี่น้องขาขอก็ไม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำเด้อค่ะ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเงินทองเด้อพี่น้อง ขอให้ทุกคนรวยๆรวยๆรวยๆ